ว่ามอง
อ่ะสบายดีเนาะตอนนี้มาเบิ่งการแข่งขัน กีฬาบาลเตะ
ถูกยาวนี่ลงไป
ฟุตซอลเนาะเจ็ดคน
โอ้โปรเจกต์มาใส่เนี่ย
กองพลที่สี่พบกับ
เชียว
เล็กตา
ผสมแข็ง
จาก ท่าแขกแขวงคำมวน
ผสมแข็ง
เกมกำลังเริ่มเนาะ
มีแต่ผสมแข็งของผล
กองพลที่สี่
มีแต่ผสมแข็ง
เล็กตาเปิดก่อน
เอาเข่า
อุ้ย
อ่าเดี๋ยวว่าหนึ่งศูนย์เจอ
เออหนึ่งศูนย์เลย
อ่าสำหรับเบอร์สามสิบหก
ทีม เจอทีมทีมเสือ
จันทวีสุข ถือว่าทีมชาติลาวเนาะมาเตะให้
มาแต่น้องบกเลย
วีไซตี
จันทวีชัยบ่
บอกได้ดีนะ
อ่าจันทวีชัยคุณทุมพร
ไปซื้อบอก สุ่มสี่สุ่มห้านักคดต้องแน่นหนาเลยบอกฟีฟ่าเขาแบนจะได้
เออโปรเจกต์มาใส่
เบอร์เจ็ดมาใหม่เบอร์เจ็ด
มีแต่ผสมแข็ง
ซื้อตัวมาใหม่
อนุสักเบอร์หกโชคชัย
โอ้โศกไส้
ยอด
เมียมาเมื่อนี้บอกเลยเดี๋ยวเมียมา
ยอดเบอร์เจ็ด
เมียมาส่ง
บ่ผ่านกองหลังเอาจันทวีชัย จันทวีสุขบ่
จันทวีชัย
จันทวีชัยเนาะอ่าเป็นบ้านของเล็กตาเนาะ
ไข่ผ่านโนนี่เอาเลย อู้ดูมันเด้อ
กองพลที่สี่มาในชุดสีแดงเนาะ
ได้ซ้ำมึงแดงตัวเองนี่คือสิติดทีมศาสตร์
ทีมเล็กตาแมนมาในชุดสี
สีเหลือง
สีเหลือง
ทีมกองพล
เรื่องขี่
บ่เหลือลูกนี่
มีแต่หนึ่งศูนย์ตลอด
อ่าอันนี้ทีมงานกองเชียร์ฮะเอาทีมได้มื้อนี้
จะเล่ป่ะ
สีเหลืองสีเหลือง
กองพลกองพล
โลดแดงต้องเอาสิ
ขอเพียงสีเหลือง
เอาแดงต่อต้นจ่าย
โอ้เจ็บ
เป็นบ้านพีคิกของกองพลที่สี่
ก็อะไรสดใกล้ไปใกล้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 
ตามกรรมการไหมตามกรรมการ
ซุ่มซุ่ม
จันทวีชัยเป็นเปิด
เปิด
ถือว่าถือ
ถือว่า ทีมชาติเนาะโอ้
โอ้โห
ครับ
ว้าย
โอ้ยรถเนาะ
ตู้ข้างอะที่มัน
แตกกันไปใส่ไหม
แต่ว่าเตะในตั้งละสิบห้านาที
โอ้ ได้ไปใส่เอง
แม่นคนใหญ่อยู่บ่ย่าง
เป็นบานตั้งเตะของเล็กตาเนาะ
สัตว์บูดเลยเนาะระยะเท่านี้บ่เหลือนี่ใช่
บ่ได้เต็มโอมันสั่น
โชคชัยเบอร์สามจ่ายให้เบอร์หกอนุสัก
โศกไซโศกไซ เบอร์หกอนุสิทธิ์อนุสิทธิ์เอออนุสัย
อนุสัก
อนุสักโอ้โกสามสื่อ
โชคชัยเบอร์สาม
นี่ได้ไหนได้
จัก
ตกจากมันหมดได้เจ้าโอ
มาใหม่ มาใหม่ มาให้ม่
จากมันเบิดได้หน้าผาก
บ่จักเบอร์เจ็ด
นั่งนั่งนั่งก็ได้ละนั่งนั่งนั่ง
เอาโลด
มานั่ง
เอาสบายแล้วนะที่สบายเลยโลด
อืมหาไหมหากรรมการแม่มึง
เสียสมาธิกรรมการ
สิ่งนี้บ่
โอ้โหบาลุดเบอร์เจ็ด
บักดำนี่แหละบักดำนี่ยิ่งเลยเล็บตาเล็บตา
เล็กต้า เบอร์แปดโอ้บ่ผ่านกองหลัง
อ๋อมันเกี่ยวแบบอยู่กับตีนแล้วมันตกหา
จ่ายให้ชัตวิชัย จันทวิชัยยอดให้กองหน้าต้น
โอ้ยพักก่อน
โอ้ย
เออต้นต้นเคยต้นนั่นนะมันบ่ได้ เออจะได้นี่ขาคุยจะได้
เบอร์หกอนุสัก
เอ
เบอร์แปด
กองหลัง
อ
ทีมกองพลที่สี่
เบอร์แปดนี่นะอีเนต้า
อิเลตาอิเลตา
ใหญ่
แต่ว่าตอนนี้ประตูยังศูนย์ศูนย์อยู่เนาะ
เอิ้นแต่จานตลอด
โคตรใหญ่จัดเลย
บ่ฮ้อนนะแต่
สันสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงบ่ไหว
ธรรมดา
ธรรมดาตอนนี้พอดีกระดูกแข็ง
อืม
เรียนแฟนบอลเนาะมาคือมึง
สีแดงเด้เบอร์สามสิบหก
บริษัทมักปุ่งได้หมดนี่เอฟ ซี เข้าเบิ่ง สามพัน
โอ้ยเหาะเราเลย เซ็ตเด็กน้อยเก็บบานบ่มี
อ่าถือว่ามันนี้มีการ
นี่
ฮะ
<coughs> มีการแข่งขัน
เสื้อสีชมพูก็แม่นเลย
ขันยัง
หกทีมเนาะมื้อนี้เนาะถึงมีการแข่งขันหกทีม
แน่นอน
ที่เรียนก็มาเรียนยังลงลง
อ่าจะมี
เอาเอา
เรียนคิดอยากอายรุ่นพี่ด้วยกัน
เนี่ยจันเลย สบายดีไอ้เลย โอ้โคตรใหญ่ครับ หอบเท่าไหร่นี่นะ หอบหกทีมบ่หกทีมบ่ อืม เกมยังสูสีอยู่เนาะ อนุสักจับได้อยู่เบอร์หก
เอออนุสักอนุสักข่าว
ยอด จ่ายให้
ยิง
โอ้ยจ่ายผิดพลาดเนาะ เอากองพลที่สี่ยังสูสีอยู่
บ่มี
ที่เทโปะลงไปเตะได้เยอะเลยทีมนี้
เนาะ
บ่มีลำหน้าไม่มีอโปะ
อาโปะมีแต่หอยในประตูนะ
แล้วสิพลิกตัวได้นี่ เรียบร้อยแล้วโปะพลิกตัวแล้วมวย ห้าบาทแล้วก็พลิก
เอามื้อนี้มีมีชิงเนาะมื้อนี้เนาะมีหอบชิงชนะเลิศ
เบอร์ทีมชาติสิลงสองคนนะ
ชิงขัน
เทวีไซกับเอ่อพาลม
ชิงบ่มื้อนี้กะ ชิงเลยบ่
ชิงขันประธานเรือเล็กเนาะ
เออจะได้สงสัยได้
อาโชคชัย กองพลที่สี่เบอร์สามเนาะ เป็นพีคิกของกองพลที่สี่ จันทวีชัยเบอร์สามสิบหก เป็นพีคิกระยะ สิบห้าเมตร
กินเบียร์เราบอกขอแหง
ล้มกันล้มกัน
ตึก
อ๋อเป็นพีคิกของกองพลที่สี่ อุ้ย
โอ้ คักโดดว่า
โอ้ต้นคอ
แบบนั้น
ช้ำและคอเจ้าบอล
ฮะ
อ๋อแต่บอกต้นนี่นะสิดีดส้นซะครึ่งคอใส่กันแล้วอะไรเดี๋ยวมาหาบุญมา
เตะ
ขึ้นห้องบอกว่าให้
ย้อนว่าโดยิง
ต่อยอยากดีชนนี่เนาะ
ย้อนขนาดทีมชาติลาวเฮาสำนี้ก็ย้อนต่างประเทศโดมันยิงเนาะแต่เสร็จนี่มันยิงนักหับยังหับบ่ได้คนบางใหญ่ย้อนนั้นทีมชาติลาวเฮายิงอยู่นี่มัน
ครึ่งไว้ นี่นะ
ก็เส้นนี้ก็ยังแห้งแล้วเนาะ
อ้อย้อนต่างประเทศโอ้โหมันยังยิงตับแตก
โอ้หมอนี่ก็โหดเด้
อ่าถือว่า
สโบได้นะ
เข้าคอตัวได้
บรรยากาศตอนเช้าเนาะ คู่ที่สองของมื้อนี้เนาะคู่ที่สอง
ทีมชาติอีกได้ลงตัวที่สอง
เอาเกาะนะ ตัวนี้
ลงอีกจะหน่อย
ถือว่าจันทวีชัย งามหลายยอดให้เบอร์เจ็ดกองพล
เออเลสตาเออเลย
ต้น ต้นเกี่ยวมา
ต้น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 ยิงยิงยิง
จ่ายเบอร์เจ็ดยังงาม
เฮ้อมีเรื่องละบัดนี้
บ่เหลือ อุ้ย
โอ้ลกขนาดโคตร อันนี้แดงยืนซ้ำนี่เซนเตอร์ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว
ไอ้ก็ได้มาเป่า อ่าเกมยังซูซีอยู่เนาะกองพลที่สี่กับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เท้าลูกเลยมีเรื่อง
เล็กต้าเนาะ
คือนี่เรียบร้อย คือ
ถือว่าเล็กต้านี่มาจากท่าแขกแขวงคำมวล
มาแต่นงบก
คันซีแมนเลยเนาะ
มาแต่นงบก
กี้จับได้อยู่ จ่ายให้ซีเกม ซีเกมเบอร์เจ็ด งามโศกไซ โศกไซเกี่ยวมา ยอดให้อนุสัก อนุสักจ่ายให้กองหน้า ถือว่าบ่ผ่านกองหลัง อุ้ยเบอร์แปดเบอร์แปดพลิกไป เบอร์แปด
ทีมชาติป่ะนะ
โอ้ยเออ อันตรายเนาะ จันทวีชัยจ่ายให้เบอร์หกอนุสัก
จันทวีชัยจันทวีชัยนุสัก
กี้ยังได้อยู่กองหลัง
สักยิงสักยิง
ยอดให้เบอร์เจ็ด
ไอ้เบอร์เจ็ดเลสตา
งามหลาย บ่เหลือลูกนี่
มันคือบ่เข้าแห้ง
ป๊าด
ประสบการณ์
เกี่ยวบ่ได้เนาะ
สกใส่สกใส่
อ่าเป็นฟรีคิกของ เล็กตาเนาะฟรีคิกของเล็กตา แต่ว่ากรรมการเตือนกรรมการเตือน
บ่ให้เฮ็ดสีน้ำบ่คักมารยาทบ่ได้ เออเล่นๆ
อ่า
ตึงแล้วกรรมการ
เล็กตาปล่อยบาน จันทวีชัยเบียดเอา เบียดเอา อุ้ยงามหลายต้นจ่ายให้เบอร์สาม อนุชัก
เออเออแต่จานตลอด
แต่ว่าเข้าทางหลังเนาะ
เออแต่จานตลอดบ่ไหวแล้วจานก็ได้
มาแล้วนะมาแล้ว
เออมามามา
เออ ตัวตัวตัวเงินตัวคำ ตัวเงินตัวคำมามา
หัวหานหัวหาน
มามาตัวเงินตัวคำหั่น สีใดมักสีใดนี่
อ่าสำหรับการแข่งขันยังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์เนาะ
สีแดงหรือสีเหลือง เออมักสีแดงมักสีแดง
จบการแข่งขัน
มักสีแดงคือกันได้เลย